สวัสดีสายๆของวันอาทิตย์ที่ 3 พย ปี 2024 นะฮะ ส่วนใหญ่ผมจะช่วงวันเสาร์อาทิตย์นี้จะตื่นสายนะฮะ วันเสาร์ไม่ได้เรียกว่าสายตื่นเย็นเลยครับ 5 โมงเย็นเพราะว่าโอ้ อดหลับอดนอนมาหลายวันในการทำคลิปนะฮะ อ่ะโอเค วันนี้จะมา นำเสนอคลิป ความสัมพันธ์ระหว่างกองทุนทองกับ กองทุนที่เป็น Foreign Short Term Income นะฮะ ก็คือตราสารหนี้ระยะสั้นที่เป็นสกุลเงินดอลลาร์นะ แปลกแต่จริงนะฮะ มันมีความสัมพันธ์สามารถเขียนเป็นสมการได้นะครับ แล้วก็ สมการตัวนี้ก็จะนำเราไปพิจารณาในการ เข้าซื้อ ทองคำหรือสินทรัพย์อะไรก็แล้วแต่ที่เป็น สกุลเงินดอลลาร์ ในสถานการณ์ที่บาทอ่อนหรือบาทแข็งนะครับ โอเคไม่พูดมากเราไปดูกันนะฮะ คราวนี้จะโชว์ทั้ง 2 รูปแบบก็คือในแอปมือถือกับ บนเดสก์ท็อปนะฮะ PC คลิกไปที่แอป Finnomena นะครับ สีเหลืองๆอันนี้นะฮะ ผมเองก็เคยเป็นลูกค้าก็ยังเป็นลูกค้าอยู่แต่ไม่ได้ซื้อขายไปแล้วนะครับ ส่วน บนเดสก์ท็อปก็เข้า finnomena.com นะฮะ แล้วคลิกไปที่ Fund นะครับ กองทุนนะครับ ที่แอป คลิก Fund เลยฮะ มันก็จะ default แนะนำนะฮะ ไม่เป็นไรเราไปที่กดไปที่ทั้งหมดนะครับ มันก็มีอยู่เยอะเลย แล้วก็กดไปที่เปรียบเทียบฮะ มันก็ดีนะ มันมีตัวอย่างของการเปรียบเทียบยอดนิยมระหว่าง 2 บลจ.นะฮะ มาให้ดูจะเห็นว่ามี SCB Gold ที่มี H กับ SCB Gold ธรรมดานะครับ คราวนี้ ผมอยากให้ เพื่อนๆดู กองทุนอันแรกก่อนครับ กองทุนอันแรกก็คือนี่ฮะมันขึ้นมาเลย SCB FST นะฮะ มันขึ้นมาเพราะว่าก่อนหน้านี้ผมค้นหาล่าสุดนะฮะ ซึ่งเพื่อนๆติดตามผมจะเห็นว่าเป็นกองทุนหนึ่งที่อยู่ในพอร์ตกองทุนรวมของผมนะฮะ เป็นกองทุน ตราสารหนี้ระยะสั้นต่างประเทศนะฮะ Foreign Short Term Income นะครับ ถามว่ามันคืออะไร ผมซื้อไว้เพื่อหวัง อิทธิพลจากค่าเงินบาทอ่อนนะฮะ อย่าไปซื้อในตอนค่าเงินบาท อ่อนไปแข็งเด็ดขาดนะครับ เด็ดขาดนะครับ ไอ้นี่ทุกคนหวังซื้ออันนี้เพื่อ ต้องการค่าเงินบาทจาก แข็งสุดไปอ่อนนะฮะ หมายถึงเทรนต้องเป็นอย่างนั้นนะฮะ ซื้อผิดชีวิตเปลี่ยนนะครับ โอเค อันนี้ก็เหมือนกันฮะ ที่แอปนะครับ SCB FST นะครับ ผมก็ให้ไปดูก่อน อ๋อ อันนี้มันเปรียบเทียบ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวผมไป ค้นหา SCB FST นะครับ ให้มันเห็นกราฟก่อน ยังไม่เปรียบเทียบนะฮะ ก็เหมือนกันมันจะ default ที่1 year นะครับ 1 ปีนะครับ เพื่อนๆก็จะเห็นกราฟแหละ ถ้าอยากเห็นหน้าจอเต็มๆ อยู่ที่บ้านนะครับ หรือจะอยู่ที่ทำงานที่อยู่หน้าจอ PC Desktop นะฮะ ก็เปิด ไอ เวอร์ชัน Desktop ไปนะฮะ จะเห็นกราฟเต็มๆ แต่โดยส่วนตัวนะ แม้อยู่ที่บ้านผมก็เปิดแอป เพราะว่าผมว่ามันกระทัดรัดดีแล้วก็สะดวกดีด้วยนะครับ อ่ะผมให้ดูก่อนละกันนะครับ ให้ดูที่บนจอจะได้เห็นนะครับ เต็มๆว่า ไอกองทุนเนี้ยจริงๆไม่มีอะไรหรอก มันเป็นกองทุนที่เป็นตัวแทนของค่าเงินบาทว่างั้นเราต้องการ เอาส่วนที่เป็นคุณของมันในกรณีที่ค่าเงินบาทอ่อนนะ แนวจากแข็งไปอ่อนนะครับ อันนี้ 1 ปี 1 ปีมันยังไง 1 ปีมันบอกว่าลบ ต้องเข้าใจก่อนว่าเครื่องหมายติดลบ นั่นหมายถึงค่าเงินบาทแข็งนะฮะ แน่นอนมันติดลบก็คือเมื่อกี้ผมบอกว่ามันได้อานิสงส์แล้วเป็นคุณจากค่าเงินบาทอ่อน เพราะฉะนั้นถ้าเป็นโทษ มันก็คือติดลบใช่ไหมนั่นก็หมายความว่าค่าเงินบาทแข็งนั่นเองนะฮะง่ายๆเลยครับตรรกะง่ายๆ พอเรามาดู year to date ก็คือตั้งแต่ต้นปีนะฮะ10 เดือนที่ผ่านมา เอ้ย มันบวก 3% ฮะ 3.3 ด้วย นั่นหมายความว่าไงฮะ หมายความว่าเงินบาทอ่อนนะฮะ มาดูที่ 6 เดือน แต่ 6 เดือนคนละมุมมองเลย กลับไปลบ 6 อีกเหมือนเดิมนะ ค่อนข้างผันผวนนะฮะ 3 เดือนล่ะ ก็อย่างที่เรารู้กัน คือ 6 เดือนนี่คือ maximum แล้ว มันเริ่มตั้งแต่บาท 36.9 หรือ 37 เนี่ย มาถึง 32 นะฮะ 6 เดือนนี่คือ peak สุดแล้ว แล้วก็ 3 เดือนก็ peak ลงมานิดนึงนะ ครึ่งหนึ่งก็ยังติดลบ 3 อยู่ ก็ยังแข็งอยู่นะ แล้ว 1 เดือนล่ะ บวก 4 ละเมื่อกี้ year to date เท่าไหร่ บวก 3 เฮ้ย 1 เดือนกลับมาบวก 4 นี่คือมีแววดีแล้วนะครับ มีแววดีแล้ว1 week ล่ะ 0.38 ระยะสั้นก็คือ <coughs> ระยะสั้นก็คือไปทางบวก ระยะ อย่าเรียกระยะกลางเลย ระยะแบบระหว่างสั้นกับกลางเนี่ย มันบวกมาทาง 4 แล้ว คือพูดง่ายแนวโน้มบวกแล้ว ระยะสั้นจริงๆอ่ะ บวกนะ บวกนะ 1 กับ W นี่ค่อนข้างใกล้เคียงกันเหมือนกับมันพยายามทำฐานเนาะ นะครับ ให้ดูให้เข้าใจตรงนี้ก่อน โอเค ต่อจากนี้นะครับ ต่อจากนี้ผมทำอะไร ผมก็ เดี๋ยวดูว่าในกราฟนี้มันมี เปรียบเทียบไหม มันไม่มีเปรียบเทียบเพราะฉะนั้นผมกลับสู่หน้าเดิมก่อน แล้วก็ผมต้องคลิกเปรียบเทียบซะและถ้างั้น SCB FST ใส่ไว้ก่อนครับนะครับ ส่วนหน้านี้เหมือนกันผมต้องกลับไปที่ หน้าที่เป็น Fund แล้วก็ทั้งหมดแล้วคลิกเปรียบเทียบนะฮะ ถึงเวอร์ชันก่อนนั้นนี้มันสามารถคลิกเปรียบเทียบได้เลยอันนี้จะยุ่งยากนิดนึง ไปปรับปรุงให้มันยุ่งยากซะงั้นนะฮะ ทำไปพร้อมกันนะครับ โอเค FST อันนี้เสร็จอันที่2ไอ้นี่คือเราจะเปรียบเทียบกองทุนทองอย่างเดียวนะ SCB GOL นะครับ เอามันทั้ง unhedged และ hedge เลย GOL แล้วก็ hedge ครับ แล้วก็อะไรอะ Principal I Go อันนี้ผมก็ เคยใช้บริการมาแล้วก็ออกไปนะครับ แล้วก็อะไรอ่ะ ES ขีด Go E Spring นะฮะไอ้นี่เพิ่งเริ่มเข้า แล้วก็ อีกตัวอ่ะ K Go K Go ของกสิกรแล้วก็ UOB SG ขีด N นะฮะ รวมแล้วน่าจะ 7 กองทุน เดี๋ยวผม ต่อด้วยอันนี้นะ SCB Go SCB GOLD H นะฮะ Principal R I N C P A L I Go Principal I G O ผมเขียนผิดไหมเนี่ย Principal I G O L D ไม่เขียนผิดแต่มันไม่ยอมขึ้น Principal เสร็จ ES เนาะ ES ขีด G O L D แล้วก็ K Go K ขีด G O L D เนี่ยบางทีมันก็ ไม่ชอบขึ้นไปอยู่ข้างล่าง K Go เสร็จแล้วอะไรอะ UOB UOB S G ขีด N อ่ะเรียบร้อยแล้ว ผมก็กดเปรียบเทียบไอ้เดสก์ท็อปก็กดเปรียบเทียบนะฮะ มันก็จะมีค่า default ที่ 1 ปี อันนี้ก็ 1 ปีเหมือนกัน ผมใส่ไอ้เจ้า SCB FST ซึ่งในที่นี้ก็คือเป็นตัวแทนของค่าเงินบาทละกันนะ เพราะว่าอิทธิพลของค่าเงินบาท 80-90% เนี่ยทำให้ตัวกราฟมันวิ่งขึ้นไปตามค่าเงินบาทอ่อนหรือแข็งนะ พูดง่ายๆคือเป็นตัวแทนค่าเงินบาทแหละ เอาตัวนี้มาใช้นะฮะ 1 ปี 1.78 นะครับ ก็อย่างที่ดูเมื่อกี้นี้เนาะเราไล่ไปดู year to date ผมจะไปช้าๆนิดนึงนะ year to date มัน 3.48 เนาะนั่นหมายความว่าค่าเงินบาทอ่อนนะฮะตั้งแต่ต้นปี มันก็จะมีจำพวก SCB Gold 30% Gold H 27% Principal 26 ES 28.8 K Gold 27 UB 29 อย่างเงี้ยถ้าเพื่อนๆเห็นมันอาจจะมองได้ว่าเฮ้ยมันก็ใกล้เคียงกันทั้งหมดแหละ มันไม่เห็นข้อแตกต่าง มันไม่เห็นข้อแตกต่างครับ 3.48% บวกมันเลยไม่เห็นข้อแตกต่างยิ่งระยะยาวยิ่งขึ้นด้วยเพราะว่ากองทุนแต่ละกองทุนเนี่ยมันไม่ได้ลงที่ทองคำอย่างเดียวมันอาจจะลงที่ทองคำ 80% แล้วก็มีตราสารหนี้มีเงินฝากธนาคารต่างประเทศในประเทศอะไรประมาณนั้นเขาก็กระจาย diversify ตัวกองทุนของเขาพอสมควรเพราะฉะนั้นยิ่งระยะยาวแล้วก็ไอ้เจ้าตัวเงินบาทไม่เยอะอย่างมีนัยยะหรือลบอย่างมีนัยยะเท่าไหร่เนี่ยมันก็จะทำให้ในแต่ละกองทุนเนี่ยมันดูแล้วไม่มีนัยยะว่าแตกต่างกัน30 27 28ใครๆก็มองว่าใกล้เคียงกันนะฮะอ่ะไม่เป็นไรผ่านไปที่6เดือนผมผ่านไปที่6เดือนคราวนี้แหละผมว่าเริ่มมีนัยยะแล้วเจ้าตัว SCB FST เนี่ยระยะสั้นเนี่ยตราสารหนี้ระยะสั้นที่เป็นดอลลาร์เนี่ยลบ6นั่นหมายความว่าไงลบก็คือบาทแข็งนะฮะ6เดือนบาทแข็งทุกคนทราบนะฮะ37มา32แล้วก็ rebound ไปจะใกล้34แล้วนะฮะก็คือ peak มันลบ8พูดง่ายๆนะฮะมาดูตรงนี้ 8% 15% 15% 8% เพื่อนๆเห็นอะไรไหม 15% เริ่มเห็นความต่างแล้วมันจะมีกลุ่ม 15% 15% 15% กับกลุ่ม 8% 8% แล้วก็ 8% เห็นไหมเหมือนกันไหมเห็นเหมือนกันไหมพูดง่ายเกือบ2เท่าเลย 6M นะฮะผมให้ดูกราฟทอง กราฟทองคำอันนี้ XAU นะที่เป็น Gold Spot นะฮะ ผมเลือกขอปิดอันนี้ก่อน ผมเลือก 6M นะ เลือกไว้แล้วแหละแล้วก็เปลี่ยนสเกล จากสเกลธรรมดาให้เป็นสเกลเปอร์เซ็นต์เนาะ พูดง่ายก็คือเริ่มตั้งแต่ 1 หรือ 2 พฤษภาเนี่ยแหละมาสิ้นสุดณวันที่ 2 พยเพราะว่ามันปิดตลาดตอนตี 4นะฮะ นี่ฮะ 19.69% ทองเพิ่มขึ้น 19.69% แล้ว ไอ้เจ้า SCB Gold ที่มีเฮเนี่ย15 15 กับ 19 นะฮะ15 กับ 19 ดูอีกทีหนึ่งนะ 6M นะ ช่วงเวลา 6M เหมือนกันนะ19 กับ 15 15 นะพูดง่ายว่าไอ้ตัว Hedge เนี่ย แม้มันจะทำไม่ได้เท่ากับ เปอร์เซ็นต์ การขึ้นของทองจริงๆเนี่ยพูดง่ายตีซะ 20% เนี่ยทำได้ 15% นี่ ก็เรียกว่าหรูแล้วนะครับเรียกว่าหรูมากๆแล้วนะฮะเพราะอย่าลืมว่า เงินบาทมันแข็งนะต้อง 6% นะฮะ นะครับ มันพยายามที่แบบว่าจัดการความเสี่ยงในเรื่อง ค่าเงินมันสวิงจนแข็งขนาดนี้แล้วทำได้ขนาดนี้ผมว่าเยี่ยมยอดแล้วแต่มาดูไอ้เจ้า คู่หูของมันนะที่ไม่มีตัว H ก็คือ unhedged เนี่ย 8.77 คือไงครึ่งครึ่งอ่ะครึ่งครึ่งอันอื่นก็ 8.14 AKGO ไอ้ไม่ใช่อันนี้ UOB 8.14 เพราะฉะนั้นเราจะจัดจำพวกได้2จำพวกครับ นะฮะ นั่นคืออะไรผมขอใช้อันนี้เขียนเนาะ จำพวกแรก ตัวทีเอาใหม่ จำพวกแรกก็คือ อันนี้ บวกกับอันนี้นะครับ 15% จำพวกที่2ก็คืออันนี้ อันนี้แล้วก็อันนี้ครึ่งหนึ่ง 8% 2จำพวกนี้นะครับ3 3จำไว้นะฮะ แล้วก็ ผม มาเปลี่ยนมาดูที่ 3M นะฮะ 3M 3 เดือน 3 เดือนมัน FST มันติดลบ3นั่นก็คือมันแข็ง 3% ก็ยังแข็งอยู่นะฮะ จะกลุ่มเดียวกันไหม11 11 11 6 6 อันนี้เท่าไหร่ 6 6 7ก็ถือว่ากลุ่มเดียวกันแหละนะฮะกลุ่มเดียวกัน ผมไปเร็วนะ 1M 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 คืออะไร 1M บวก4ฮะ1เดือนที่เราดูกัน ใน1เดือนมานี้กลายเป็นว่ามัน rebound ขึ้นมาทำให้บาทอ่อน แล้วกลุ่มที่วงไว้เหมือนเดิมไหม4 3 3.8 กับ4ก็ใกล้เคียงกันแหละ 3.7 นะฮะใกล้เคียงกันอันนี้6 6 จุดเท่าไหร่วะ 6.66 6.66 6.77 อันนี้เท่าไหร่ 7 นะ นี่ชอบมากเขาเพื่อนก็ยังก็คือกลุ่มเดียวกันนะก็คือกลุ่มเดียวกันประมาณ6กว่าไป7นะครับ เหมือนเดิม1 week 1 week 1 week อาจจะดูไม่ได้เท่าไหร่1 0.8 0.9 ติดลบแล้วอันนี้ก็ติดลบ ส่วน SCB Go 1.45 ทั้งนี้ทั้งนั้นมันดูไม่ได้เพราะว่า ไอ้เจ้ามันมีบางกราฟเนี่ยเดี๋ยวผมให้ดู เนี่ยอย่างไอ้ตัวเนี้ย2อันเนี่ย ไอ้ UOB กับ ESGO อ่ะมันปิดที่วันหลังเขาเพราะฉะนั้นมันจะดูไม่ได้เพราะว่ามันไม่ได้ปิดพร้อมกันถ้าปิดพร้อมกันมันก็จะเด้งมาเหมือนกันมันเลยทำให้ไอ้ตัวนี้ฮะ เนี่ยติดลบติดลบ เพราะถ้าเด้งมามันต้องเป็นบวกใกล้เคียงกับไอ้เจ้า SCB Go แน่ๆพูดง่ายๆเราสรุปว่า มันจะมีกองทุนทองเนี่ยโดยเฉพาะที่เอามาให้ดูเนี่ย2กลุ่ม ซึ่งเราก็รู้อยู่แล้วแหละ Hedge กับ Unhedged นะฮะ แล้วก็มีตัวที่เป็นตัวกลาง เพื่อเปรียบเทียบในที่นี้ก็คือ Short Term Income นะฮะซึ่งเป็นสกุลเงินดอล เป็นตัวแทนของเงินบาทไทยนะฮะความแข็งความอ่อน กลับมานะครับ กลับมา จะเห็นความสัมพันธ์อะไรไหมครับเพื่อนๆ ความสัมพันธ์อะไรไหมเอ่ย เห็นความสัมพันธ์ว่าผมใช้ F แทน Fund นะเดี๋ยว ผมใช้ F แทน Fund ที่ย่อมาจากกองทุน Fund ที่เป็น Unhedged เนี่ย มันจะเท่ากับหรือประมาณ Fund ที่เป็น Hedge บวกด้วย Fund ที่เป็น Foreign Short Term Income หรือตราสารหนี้ระยะสั้นสกุลเงินต่างประเทศ ในที่นี้สกุลเงินบาทถามว่าสมการนี้จริงไหมลองแทนไปนะฮะ ผมขอเอา1เดือนซึ่งมันโจ่งแจ้งมากๆนะฮะ นั่นก็คือ 4.27% นะฮะผมใส่ตรงนี้ 4.27 เปลี่ยนที่ตัวแอปด้วย ผมเอาไอ้ SCB Go ซึ่งเป็นต้องเป็น SCB Go ต้องมี H 4.06 เนาะ 4.06 บวกกันต้องบวกกันฮะ บวกกันไม่ต้องใช้เครื่องคิดเลขในใจแล้วกัน 8 8.33 และนี่แหละ SUH ก็เอาไอ้เจ้า SCB Go ที่ นี่มันปิดอยู่ 7.9 7.9 เมื่อกี้เท่าไหร่ 8.33 ถามว่าใกล้เคียงกันไหมก็ใกล้เคียงแหละแต่ถ้าสมมุติเราเอาเจ้า ตัวอื่นบ้าง ในที่นี้ก็คืออะไร เอาเคโก ที่เป็นเคโกนี่ดูก็รู้ว่ามันเป็น เฮดเนาะเพราะว่ามันได้น้อย 3.76 บวกด้วยอันนี้อันเดิม 4.27 4บวก3เป็น 7 7 8 8 ก็ คือกันกับ 7.9 นะครับเนี่ยมันก็ประมาณนี้นะครับ ก็คือมันไม่ได้ตรงกันเป๊ะๆหรอกมันมีคลาดเคลื่อนอะไรเล็กน้อยบวกลบ 0.2% หรืออะไรก็ว่าไปนะฮะมันก็จะเป็นโดยตามนี้ แล้วถ้าเป็น อันนี้เป็นบวกหมดนะเป็นบวกหมดนะ ถ้าเป็นอันนี้ล่ะ 3M 3M มันเท่าไหร่นะมัน 3.5 ผมเอา 6M ไปเลยให้มันเห็นแตกต่างนะครับ ยังเป็น เหมือนเดิมไหม F ที่เป็น H ในที่นี้ก็คือเอาไว้เจ้านี่เลยนะฮะ 15.7 15.73 บวกด้วย มันเท่าไหร่นะ 6M ผมขอไปดูในแอปขี้เกียจเคลื่อน 6.14 เอ้ามันเป็นลบอ่ะก็ใส่ไปสิครับลบ 6.14 บวกด้วยลบ 6 ก็คือคณิตศาสตร์ก็พูดง่ายก็คือมันก็ลบแหละ 15.73 15.73 ลบ 6.1 15 ผมเขียนผิด 9.5 9.58 9.58 กับ เมื่อกี้ไม่ได้ลบอันนี้ใช่ไหม 9.58 กับ F ที่เป็น unhedged ในที่นี้เท่าไหร่วะ 8.77 8.77 8.77 กับ 9.58 ต่างกันแค่ 0.9 ประมาณนั้น ลบ 8.77 0.8 ต่างกันแค่ 0.8 มันก็คือกันนะฮะ ไปดูไอตัวอื่นสิไปดูตัวอื่นที่เป็นunhedged นะ ตัวอื่นที่เป็น unhedged ก็จะมี อันนี้ UOB เท่าไหร่ UOB 8 นะครับ แล้วก็ ES 8.1 นะครับ ก็ได้ประมาณนี้นะฮะ ได้ประมาณนี้ อ่ะ นั่นแหละ ความหมายคืออย่างนี้ พูดง่ายๆก็คือว่า จากสมการตรงนี้เราสามารถเห็นได้ว่า ถ้าสมมุติเราแทนค่าเจ้าตัวอันนี้ด้วยค่า0มันก็จะเหลือ Fuh เท่ากับ FH บวก0ก็ไม่มีความหมายก็คือเท่ากัน เพราะฉะนั้นถ้าเงินบาทไม่แข็งไม่อ่อนก็คือทรงตัวกราฟก็จะเป็นนิ่งๆอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยนะครับ อันนี้กราฟแข็ง อันนี้กราฟอ่อนเนาะความหมายคืออย่างนี้นะฮะ แต่ถ้ากราฟเป็นอย่างเงี้ยนั่นหมายถึงเปอร์เซ็นต์ของกองทุนที่ hedge และ unhedged เนี่ยจะเท่ากันนะฮะ แต่ความจริงมันก็ใกล้เคียงกันนะแต่แบบ ideal case ก็คือเท่ากันนะฮะแต่ถ้าเป็นบวกขึ้นมานั่นก็คืออ่อนไอ้ฝั่งซ้ายที่เป็น unhedged ก็จะมากกว่าฝั่งขวาที่มาทันทีนะฮะ นั่นก็คือ unhedged จะเราให้ไปดูอันนี้ข้อสรุปแล้ว อันนี้บวกนะครับเพื่อนๆ1เดือนให้เห็นชัดเจนเพราะว่ามันบวก4แน่นอนว่าไอ้ SCB Gold จาก7นะฮะมันมากกว่า SCB Gold ที่มีตัว H ก็คือ 4.6 เองนะครับดูง่ายๆนะครับดูง่ายๆหรือจะบอกว่าไอ้เจ้า ไอ้เจ้า ES Gold นะฮะ 6.77 มันมากกว่าไอ้ Principal iGold นะครับ Principal iGold 3.82 นั่นไงนะฮะ UOB เหมือนกัน UOB ที่เป็น 6 ก็มากกว่า KGold ที่เป็น 3 นะฮะ นี่ง่ายๆ แต่ถ้ามันเป็นลบนะฮะ เป็นลบ ใส่ลบอยู่ตรงนี้ นั่นหมายความว่าไอ้ฝั่งซ้ายจะน้อยกว่าฝั่งขวาขึ้นมาทันทีนะครับ เป็นลบก็คือ 6 เดือนใช่ไหมที่เห็นลบ6 6 เดือน เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ ก็คือ SCB Gold ที่เป็น unhedged นะครับ 8.77 นะครับ เปรียบเทียบกับกองทุนบลจ.เดียวกันเนี่ยแหละ แต่แค่ไปประกันค่าเงินปุ๊บ 15อันนี้คือห่างเลยทางเลย กลายเป็น 2 เท่าเลยนะฮะ เพราะมีไอ้ตัวลบตัวนี้นะฮะเนี่ยแหละฮะ เป็นสมการที่ผมค้นพบ แล้วก็คิดว่านักเศรษฐศาสตร์ก็คงเรียนรู้ตรงนี้มา แต่ผมไม่ได้เรียนเศรษฐศาสตร์นะ แต่ผมมาดูบ่อยๆ แล้วก็อ๋อเป็นอย่างนี้ ความสัมพันธ์มันก็จะเป็นอย่างนี้นะ ก็เป็นสรุปว่าถ้ากองทุนไหนนะครับ ที่เป็นกองทุนต่างประเทศที่เป็น US เนี่ย ถ้าอยู่ในสถานการณ์ที่เงินบาทอ่อนนะครับ 1M ไปเลย ให้ถือกองทุนที่เป็น unhedged นะครับ unhedged นี่ไม่เสียค่าธรรมเนียมเยอะด้วยนะฮะ เพราะว่ามันไม่มีค่าใช้จ่ายในการไปประกันความเสี่ยงค่าเงินนะฮะ ก็จะได้อานิสงส์ตรงนี้ไป ส่วนถ้ากองทุนไหนนะครับ กองทุนไหน ไม่ใช่กองทุนไหน ส่วนถ้าสถานการณ์ตอนไหนมันกลายเป็นค่าเงินบาทแข็งค่าขึ้น อันนี้เอาให้ดู 6 เดือนจะได้ชัดๆนะครับ เพื่อนๆก็ต้องไปเลือกกองทุนที่เป็นเฮดค่าเงินนะฮะ ในที่นี้ก็จะอยู่ในกลุ่มไอ้สีเหลืองนะฮะ 15.7 15.27 เคโก 15.57 ถ้าไปเลือกผิดก็คือเลือก unhedged ครึ่งหนึ่งเลยนะครับ 8% อ่ะ เอาไหมฮะนะครับ 8% เนี่ย 8% เนี่ย เอาไหมฮะ กับ 15% นะครับ ต่างกันเยอะมากนะฮะ ไอ้เฮดมันก็จะเริ่มทำงานละ เมื่อมีการค่าเงินบาทแข็งค่าเฮดมันก็ทำงานตามประสิทธิภาพของมันแล้วนะฮะ โอเค สรุปตามนี้นะฮะ แล้วก็ ก็ไปดูกันนะฮะผมไม่ได้บอกว่ากองทุนไหนดีไม่ดีอะไรไงก็ไปตัดสินใจพิจารณากันเองละกันนะฮะจาก ความรู้อันน้อยนิดที่ผมดูมาในส่วนของการเล่นทอง เล่นกองทุนทั้งกองทุนทองแล้วก็การเทรดทองที่แม่ทองสุขนะฮะก็เลยเอามาสรุปให้ฟังนะครับ โอเคครับถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์รบกวนช่วยกดถูกใจกดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กันนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ